เอาละครับ ไม้แรกเลยครับ โดดแก้คันครับ สวยเลยครับ นี่ครับ โดดแก้คัน เต็มปากเลยครับ ลองมาวัดกันดูนะครับ มาวัดกันดูนะครับ โดดแก้คันครับสีเขียว นะครับ ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่าครับพอดีเลยครับ นี่นะครับ